เด้อพี่น้อง ที่มา ลงเขาแบบรถเฮาบ่มีชอฟเบรกเด้อ ชอฟเบรกมันเสีย ชอฟเบรกมันบ่มี รถหนักใส่มา 50 ตัน ลงเกียร์หนึ่งเด้อพี่น้อง อย่าลงแฮง เบรกก็อย่าเหยียบแฮง เหยียบแค่ประคองรอบเครื่องเฮา นี่ อย่าเหยียบแฮง แค่ประคองรอบเครื่อง บ่ให้รอบมันเกิน เปิดแอร์ไว้เด้อ สำคัญ เปิดแอร์ไว้ แอร์นี่สำคัญ มันดึงกำลังซอยเฮา อย่ากระแทกเบรกเด้อพี่น้องเด้อ มันเปลืองลม ลมมันสิปั๊มบ่ทัน คอยเลียลงไป บ่แม่นเอาลิ้นเลียเด้พี่น้อง ค่อยๆ เหยียบ ค่อยเลียลงไป ลิ้นเอาไว้เลียอย่างอื่น ค่อย ค่อยเลียเบรกลงไปเด้อ พอมันรอบเครื่องมันนี่แล้ว เฮาก็ปล่อยเบรก ค่อยเลียไป นะพี่น้อง รถมันเก่าแล้ว มันก็ลงคือเพิ่นมันก็บ่ได้เนาะ ค่อยเลียลงไป ย้ำว่าอย่ากระแทกเบรกเด้อ ค่อยๆ เลียเอา ค่อยเลียเอาเบรก มันเฮาไปกระแทกเบรก เบรกมันสิเปลืองลม นี่ เพื่อผู้ใดได้เอารถเบารถหนักที่มันบ่มีชอฟเบรก หรือเบรกไอเสียมาทางนี้ก็ได้ รู้วิธีเอามันลงไป นี่ แบบนี้เบรกเฮาสิบ่ไหม้ เพราะว่าเฮาบ่ได้เหยียบแฮงเด้อ เฮาค่อยๆ เลียไว้ ค่อยเลียไว้ เลียไว้ พอรอบเครื่องมันลดลงแน่ เฮาก็ปล่อย พอมันสิเกิดอีก เฮาก็เหยียบ ค่อยๆ อย่าเหยียบแฮงเด้อ เนี่ย โดด ปล่อย ไปเรื่อยพี่น้อง อย่าฟ้าวเด้อ เขาลูกนี่อันตราย เขาปักเด้อนี่เด้อ เอา นี่ล่ะ ถ้าผู้ใดขับรถเก่ามาก็บอกวิธีลงไว้เด้อ ครับผม